สวัสดีครับ กลับมาเจอกับโฮ่งข้าวปั้นและบ๊อกNews ข่าวสนุกสนานเฮฮาตามประสาชาวหมาผู้น่ารักกันอีกแล้วนะครับ คิดถึงกันบ้างไหมเนี่ยโฮ่งข้าวปั้นคิดถึงทุกคนเลยครับ แล้วก็มีข่าวฮาๆน่ารักมาฝากกันเพียบด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่าครับ ว่าโฮ่งข้าวปั้นเตรียมข่าวอะไรมาฝากชาวทาสกันบ้าง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เพิ่งผ่านช่วงเทศกาลลอยกระทงมาหมาดๆ ซึ่งทาง Impact เมืองทองธานีเขาจะมีอีเวนต์เอาใจคนอยากไปลอยกระทงแบบรักโลกกับงานลอยริมเลคที่ทะเลสาบเมืองทองธานีครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโฮงข้าวปั้นก็ได้ไปเดินชิลเที่ยวงานมาเหมือนกันนะ เลยขอเก็บตกเอาภาพบรรยากาศภายในงานลอยริมเลคจากรายการบ๊อกvlogและพี่สุกัสมาฝากกันครับ บรรยากาศริมทะเลสาบคือฟินมาก กิจกรรมสนุกๆ มากมายตลอดทั้งงาน และที่โฮงข้าวปั้นชอบมากที่สุดก็คือ มีร้านอาหารเจ้าดังๆ อร่อยๆ เพียบเลยครับ แถมราคาดีแบบจุใจอีกด้วย และเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ ของทาง Impact เมืองทองธานี แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันด้วยนะ ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ข่าวต่อมาเอาใจสายจิบและสายดื่มกันสักหน่อยนะครับ กับอีเวนต์ดีๆ ที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือ Coffee and Brew Playground งานที่จะชวนนักดื่มกาแฟและคราฟต์มานั่งจิบท่ามกลางสถานที่สุดชิลในสไตล์แคมปิ้งริมทะเลสาบเมืองทอง ซึ่งเขาจะจัดขึ้นถึงสอง weekend กันเลยครับ ในวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม และ แปดถึงสิบ ธันวาคม ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็ตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟเก๋ๆ cool ๆหรือตกเย็นมาดื่มด่ำรับลมเย็นๆริมทะเลสาบกับเราได้เลยครับ มาที่ข่าวนี้ห้องข้าวปั้นขอพามาดูคลิปสนุกๆตลกๆของเหล่าชาวแก๊งกันบ้างดีกว่าครับ กว่าจะมาเป็นเจ้าตูบที่หล่อขนาดนี้จะต้องถูกฝึกด้านบุคลิกภาพอย่างโชกโชน เก็บภาพเบื้องหลังการฝึกที่แสนหฤโหดมาฝากกันสักหน่อย ไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ถ้าเป็นตัวอื่นแล้วก็คงหกเขมรตกกระจายกันไปแล้วล่ะครับ แต่พี่ตูบตัวนี้เขาเก่งจริงๆ โฮ่งข้าวปั้นต้องขอปรบมือให้เลยครับ ข่าวต่อมามาดูพี่ตูบสายกินกันบ้าง คลิปนี้จะพาไปดูกันว่ากว่าจะได้กินข้าวแต่ละทีมันยากมันเย็นขนาดไหน หิวก็หิวยังต้องมาทำอะไรแบบนี้อีก พี่เขาจะไม่ไหวแล้วนะ
ได้ยัง
เตรียมแล้ว
โอเคหอมแก้ม จุ๊บ จมูก ปากหอมแก้ม จุ๊บ จุ๊บ อ่าหอมแก้มเอง I love you love you
สายตาวิงวอนอ้อนขอข้าวกันทุกวิธีแบบนี้ดูท่าจะหิวจริงๆนั่นแหละครับ แม่นะแม่ทำกับหมาหิวได้ลง และข่าวนี้ครับไปดูเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้างดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีใครบางคนแอบมองคุณแบบจ้องตาเขม็งอยู่บนรถขณะสัญจร ไปดูคลิปกันครับ แม่เห็นแล้วก็อยากจะดูภาคต่อเลยนะครับว่าทั้งคู่จะได้ทักทายกันบ้างหรือเปล่า แต่ดูท่าแล้วน่าจะเผ่นแนบนะครับ แต่โฮ่งข้าวปั้นว่าจ้องขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้านี่ก็น่าจะเป็นกิ๊กเก่าละมั้งครับเนี่ย ส่งท้ายบ๊อกNews ในวันนี้นะครับ โฮ่งข้าวปั้นขอย้ำเตือนกันอีกครั้งกับข่าวดีสำหรับหมูเฮาเจ้าเหนือนะครับ เพราะเหล่าสัตว์เลี้ยงเขาจะยกขบวนกันไปแอวเหนืออีกแล้วกับ SmartHeartPresents Thailand International Pet Variety Exhibition at ซี เอ็น เอ็กซ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ชาวเชียงใหม่หรือใครที่พลาดงานครั้งก่อนๆไปเตรียมตัวไว้ให้ดีเลยครับ วันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาณเชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตบอกเลยว่าครั้งนี้พลาดไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นอนครับ ว่าแป๊บๆก็หมดเวลาอีกแล้วนะครับโฮ่งข้าวปั้นยังมีข่าวสนุกๆมารอให้ชาวท่าได้ขำท้องแข่งกันอีกเพียบเลย แต่ไม่เป็นไรไว้คราวหน้ากลับมาม่วนกันใหม่กับ บ๊อกNews ทางช่อง Thailand International Dog Show ทั้งทาง YouTube ไอ จี Facebook และ TikTok ครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากกันบ้าง กด Subscribe จิ้มปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนรอกันไว้ได้เลยครับ วันนี้ข้าวปั้นและ บ๊อกNews ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ